สวัสดียามเย็นๆครับ วันนี้ จะมาพูดถึง ต้นไม้ชนิดหนึ่งครับที่ทางเรานะครับไร่พงไพรได้นำมาปลูก เพื่อเป็น พืชทดลองปลูกนะครับ ก็ อยู่ด้านหลังนะครับเป็น ต้นพลับนมสดนะครับ หรือว่า White sapote นะครับ ซึ่งในข้อมูล ใน YouTube นะครับ รู้สึกจะไม่มีนะครับ ผม search หาดูแล้วไม่มี ต้องไป พิมพ์คำว่า White sapote แล้วก็ดูคลิปของ ต่างชาตินะครับ ซึ่งก็ได้ข้อมูลมาพอสมควร White sapote หรือว่าพลับนมสดนะครับ จะมี ลักษณะ ต้นอย่างนี้นะครับ โดยจะมีใบเป็น ห้าแฉกนะครับ แล้วก็ต้นนี้ปลูกไว้ประมาณสามปีแล้วนะฮะ รูปทรงใช้ได้นะครับ การเจริญเติบโตโอเค รอแต่ว่า เราจะได้ลุ้นดอกผล ก็คิดว่าจะเร็วๆนี้นะครับ เพราะว่า รูปทรงหรือโครงสร้างนี้ได้แล้ว White sapote เป็นพืชที่ นิยมปลูกกันในต่างประเทศนะครับ ซึ่งเมืองไทยเราก็ไม่มีอย่างว่าไม่มี ให้เราศึกษาข้อมูล ต้องพิมพ์ ภาษาอังกฤษนะครับเข้าไปใน Google เอ่อแล้วก็ช่อง YouTube นะครับว่า White sapote ก็จะมีข้อมูลให้ดูเราดูเพียบเลยนะ แล้วก็เป็นพืชที่น่าสนใจเพราะว่า รสชาติหรือว่าเรื่องการให้ผลผลิตอะไรต่างๆเนี่ย ดูแล้วเป็นที่น่าสนใจนะครับ เป็นพืชที่ ถ้าฟังไม่เพี้ยนก็น่าจะจากเม็กซิโกหรือแถบ อเมริกาใต้นะครับ ก็ลองลุ้นกันดูนะครับว่า สิ่งที่เรา ตั้งใจนะครับที่ อยากจะมีอยากจะให้มัน ประสบความสำเร็จ จะ มันจะสามารถสำลิดผลได้มากน้อยเพียงใดอันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งครับ ทรงก็ถือว่าทรงสวยนะครับ โครงสร้างใช้ได้ รุ่นนี้มีอยู่สามต้นครับ เป็นต้นเพาะเม็ด ซึ่งเราเลือกไม่ได้นะครับ เลือกไม่ได้ที่จะใช้กิ่งพันธุ์แบบ กิ่งทาบหรือว่ากิ่งตอนหรือว่าเสียบยอด อันนั้นเราหาไม่ได้เราหาได้ เฉพาะต้นเพาะเม็ด ก็ถือว่าโอเคไว้ลองลุ้น ซึ่งมันก็คงไม่แย่ซะทีเดียวนะครับ เรื่องการปลูกพืชเพาะเม็ดเพราะว่า มันก็จะมี กรณีที่มันจะเกิดสามอย่างก็คือหนึ่ง อาจจะมีข้อด้อยสอง เสมอตัวนะครับสาม อาจจะมี ตัวเด่นๆขึ้นมานะครับ ซึ่ง White sapote หรือว่าพลับนมสดนะครับก็มี ความแตกต่างใน ของแต่ละชนิดแต่ละสายพันธุ์นะครับ ซึ่งเราก็ไม่ สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลตรงนั้น เราต้องมาลุ้นดูว่าที่เราปลูกไว้เนี่ยมันจะเป็น ชนิดไหนนะครับ จะเป็นผลเล็กผลใหญ่ผลรีผล แป้นผลกลมนะครับ อันนี้ก็ต้อง รอดูกันต่อไปครับ ก็ ทำไปด้วยความสุขครับให้กำลังใจตัวเอง สิ่งที่รักสิ่งที่ชอบนะครับได้ทำแล้วก็เกิดความสุข ถ้ามันสำเร็จผลหรือว่าประสบผลสำเร็จขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วก็ เราก็คงได้มีความภาคภูมิใจในผลงานหรือว่าในสิ่งที่เราได้ทำลงไปนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม